ณทุ่งหญ้าโล่งกว้าง ลูกม้าลายตัวน้อยกำลังกินหญ้าอย่างเพลิดเพลิน ไม่รู้ตัวเลยว่าอันตรายกำลังใกล้เข้ามา
โอ้โห มื้อเที่ยงมาเสิร์ฟถึงที่เลยนะเนี่ย เจ้าตัวเล็กนี่แหละ จะเป็นอาหารของข้า
ลูกม้าลายรู้ตัวว่ากำลังถูกจับตามอง จึงรีบคิดแผนเอาตัวรอด ลูกม้าลายทำเสียงเจ็บ โอ้ย เจ็บเท้าจังเลย ใครก็ได้ช่วยด้วย มีหนามตำเท้า สิงโตยืนงง หืม
เจ้าเรียกข้าช่วยเหรอ
ท่านสิงโตผู้ยิ่งใหญ่ ได้โปรดช่วยดึงหนามออกจากเท้าข้าด้วยเถิด
แล้วทำไมข้าต้องช่วยเจ้าด้วยล่ะ ข้าอยากกินเจ้ามากกว่านะ
ถ้าท่านกินข้าโดยไม่ดึงหนามออกก่อน หนามก็จะติดคอท่านแน่ๆ สิงโตยอมเชื่อ ก้มลงไปดึงหนามจากเท้าลูกม้าลาย
ก็ได้ก็ได้ แค่ดึงหนามเอง ข้าฉลาดจะตาย จะโดนหลอกได้ไง
แต่ทันทีที่สิงโตก้มลงจะดึงหนามออก ลูกม้าลายก็เตะเข้าเต็มหน้าสิงโต แล้วพูดว่า ขอบใจนะ บ๊ายบาย แล้ววิ่งหนีไป สิงโตมึนงงกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ทำไมข้าถึงได้พยายามช่วยเจ้าม้าลายตัวน้อย ทั้งที่ข้าดูวิธีฆ่าแท้ๆ
ข้อคิดจากนิทานเรื่องนี้ ความประมาททำให้คนฉลาดมีโอกาสเสียท่าคนที่โง่กว่าได้